เครื่องบินแอร์เอเชีย take off แล้ว กุมภาพันธ์ พวกเราสาวๆ ไปเที่ยวกันไกลถึงอุบล
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนแล้วคะ
เขื่อนสิรินธร
จังหวัด
อุบล
เขื่อนนี้ใช้ผลิตกระแสไฟ เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและควบคุมป้องกันอุทกภัย วัดภูพร้าวอุโบสถ เป็นศิลปะแบบล้านนา จะเหมือนกับวัดเชียงทองที่ลาว ในหลวงพระบาง โดยจะมีต้นกัลปพฤกษ์สีทองอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ ต้นกัลปพฤกษ์ก็จะเรืองแสงในช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เขาจะเรืองแสงเป็นแสงสีเขียวสวยมาก
เอ๋อยู่ที่วัดโขงเจียมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ตอนนี้เราเดินมาดูแม่น้ำสองสีที่เขาเรียกว่าโขงสีปูน มูลสีคราม แต่มันไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำมันน้อย เดินชมบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงนกร้อง สวยจังเลย เป็นวันที่โชคดีอีกวันหนึ่งที่เอได้มาเดินทางท่องเที่ยวทางทิศตะวันออกจังหวัดอุบล
ชมวิวแม่น้ำสองสีกันนะคะ วัดตั้งอยู่ใกล้กับจุดบรรจบของแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขง วัดคูหาสวรรค์ มีฆ้องขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างหน้าวัด ตามความเชื่อที่ว่าฆ้องเป็นดนตรีที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ตีเพื่อเสริมสิริมงคล ให้เกิดโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง วัดอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเหมือนกันอยู่บนเนินชมวิวได้ค่ะ เดินลงมาจะเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปวางเรียงราย ประดับตุงสวยงาม ตอนที่ขับรถออกมาจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์จะกลับเข้าอุบล เราจะเห็นโรงงานและร้านจำหน่ายฆ้อง ระฆัง และก็กลองเพลตลอดเส้นทางหลายร้านทีเดียว คืนนี้เราไปเดินช้อปปิ้งริมแม่น้ำมูลที่ถนนคนเดิน มีของกินของใช้ซึมซับบรรยากาศ เช้านี้มาทานอาหารบ้านๆที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่อุบลค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยไหว้เจ้าที่เจ้าทางศาลหลักเมืองอุบล จะอยู่ตรงข้ามกับทุ่งศรีเมืองเลย ใกล้ๆกันจะมีอนุสาวรีย์ท่านเจ้าเมืองคนแรกของอุบล เจ้าคำผงหรือพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ นามสกุลนี้แสดงถึงการสืบเชื้อสายเจ้านายจากราชวงศ์ล้านช้างเวียงจันทน์อันเก่าแก่ แวะวัดสุปัตมาไหว้คุณพ่อของเพื่อน ร้านกาแฟโคตรเก๋เลย ชื่อ Godfather ที่อุบล ร้านนี้กาแฟดี ไวฟ์ก็ดี เราไม่พลาดที่จะมาถึง2รอบ และมีของหิ้วติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ขนมก็อร่อยนะ คนอุบลมีคนเวียดนามอยู่เยอะนะ เราก็แวะกินก๋วยจั๊บมันซะหลายเจ้าเลยทีเดียว กาแฟเก๋ๆอีกร้านหนึ่งที่มีสาขาอยู่หลายจังหวัดมาก ถ้ารู้แล้วจะตกใจ กาแฟคั่วอร่อย เบรนด์ผสม รสชาติดี ร้านอามานา ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งในตัวเมือง เก๋ๆค่ะ ฝีมือคนอุบลไม่แพ้คนกรุงเทพ ตกดึกก็ต้องกินขนมปังปิ้งกับนมร้อนนะคะ เพราะว่าเรายังวัยรุ่นอยู่ ร้านอาหารเช้าของคนอุบล เด็กแทบทุกคนก่อนไปโรงเรียนน่าจะมีโอกาสแวะทานที่นี่ อีกร้านที่ได้มิชลินหลายปีต่อเนื่อง แพอารยา ริมแม่น้ำโขง ทำอาหารประเภทปลารสแซ่บอร่อยค่ะ ได้มิชลินอีกแล้ว ร้านอาหารอากาเว่ ขายอาหารเวียดนาม สำรับใหญ่เครื่องเยอะ จัดแน่น และอร่อยทุกจานเลย ขนมของเขาก็อร่อยด้วย ก๋วยจั๊บค่ะ ชอบก๋วยจั๊บเจ้านี้ ก๋วยจั๊บมิชชั่น น้ำซุปเขาอร่อย เจ้าของร้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส น้ำซุปให้ความรู้สึกเหมือนน้ำต้มกระดูกหมู แล้วก็เราก็ชอบเส้นแบบนี้ด้วย เหนียวเหนียวนุ่มๆ รอบดึกเราทานร้านข้าวต้มตี๋อำนวยโชคมา2ครั้งเลย เพราะว่าติดใจหมูสามชั้นทอดเค็ม พูดไปน้ำลายไหล แต่ไม่อยากซื้อกลับบ้าน กลัวกินหมด มาอีสานก็ขอลองข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะคะ ร้านทอบอไม่ทำให้ผิดหวัง เที่ยวอุบลจังหวัดเดียวก็เลยนอนที่เดียวที่เซ็นทาราอุบล โรงแรมใหม่มาก ห้องนอนนอนสบาย ชอบมากเลย